อ่ะก็สวัสดีทุกคนนะครับกลับเจอกับลุงที่ช่องแก๊งลุงพาปั่นเป็นคลิปแบบต่อเนื่องเลยก็ถ้าใครสงสัยอันนี้ลุงไม่ได้ลงคลิปซ้ำนะอันนี้เดี๋ยวจะมาลองซื้อแพงๆดูมันซื้อได้ถึงหมื่นหนึ่งเลยนะ อ่ะ ลองลองดูเพราะว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเอ่อฟรีเกมบาทเดียวก็ซื้อไม่ได้แพงมากนะดังนั้น ลองลองดูหน่อยแล้วกันอ่ะ เปิดเทอร์โบแล้วก็ลุยกันเลยก่อนอื่นแล้วขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างเลยใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปร่วมเล่นกันได้เลยนะครับผมอ่ะไปลุยอันใครเราซื้อเจ็ดสิบห้าคราวนี้เราซื้อหมื่นหนึ่ง ต่างกันเยอะอยู่เนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่นแพงๆเลยนะ ว้าวอุ้ยโอ้โหไม่ว้าวตัวเคแหมไปกล่าวหาเขาซะแล้ว หมื่นหนึ่งคือเป้าหมายของเรา ก็คิดเอ่อคิดง่ายๆก็คือข้างหลังเนี่ยมันเป็นสีอะไรมันก็จ่ายเนี่ยนะมันนี้ก็บอกนี้อ่ะไม่งงนะ ไหลไหมตัวเคไม่ไหลเกมนี้ต้องหวังให้มันไหลหน่อยนะจ่ายทีเดียวน่าจะยากนะ ปึ๊บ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 ไม่จ่ายโอ้โหแววเจ๊งกูมาแล้วแหละ ตัวเคไม่จ่ายโอ้โหตาย เฮ้ยโอ้โห ลุงว่าเจ๊งละอันนี้ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วแต่จะเจ็บหนักไหมโอเคตัว A จ่ายปึ๊บ อ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบ คือมันใช้แล้วมันก็หมดไป เนี่ยตัว Q โอ้โหแล้วมันดันมีไอ้สองตัวนี้มาขวาง ตายอย่างนี้ลุงว่าลุงตายนั่นแหละเห็นไหม ยังไม่มี big win เลยนะสี่หมุนสุดท้าย ปึ๊บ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 ตัว Q ตัว A อ่ะตัว A จ่ายตัว Q แถวสามได้ไหม อ่ะเป็นตัว K ตัว Q แถวสามหรือไอตัวน้ำแข็งเนี่ย ตัวน้ำแข็ง โอเคตัว Q มามี Y มาช่วยไอตัวน้ำแข็งเนี่ยได้ลุ้นสุดละตอนนี้แถวสอง โอเคเป็นตัว A น้ำแข็งกับไอตัวตัวเขียวพืชเนี่ยธาตุพืชเนี่ย โอเคธาตุพืชมาตัวนี้มาคูณสามโอ้ยหมื่นสามพันโอเคเฮ้ยไม่ได้ดูเลยนะเอาจริง big win โอเคมีกำไรละ อย่างที่ลุงบอกนะลุงว่าแม่งแม่งต้องต้องไหลนิดนึง หมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบห้าประมาณหมื่นห้า เฮ้ยแม่งไหลยังไงวะเมื่อกี้แต่แต่รู้ว่ามันมาเรื่อยๆมันมันคงเพิ่มตัวคูณเยอะอะอย่างที่ลุงบอกนะเกมเพราะถ้ามันถ้ามัน reset ไอตัวคูณเนี่ยพวกเนี้ยแสดงว่าเกมมันออกแบบมาเพื่อต้องให้เราทำ combo นะคือทีเดียวไม่ได้โอเคตัว A มาเออเป็นคูณสามอุ้ยโอ้โห แม่งใบไม้ใบไม้ถ้ามีแถวสามนะอันนี้จ่ายไหมตัว A ตัว Q แล้วโอ้โหยากว่ะอันนี้ หาตัวไหลไม่เจอเลยก็ไม่ไหลเลยละกัน ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้กำไรมา เจ็ดพัน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่แต่คือลุงลุงว่าเกมนี้มันหวังได้อืม พูดไงดี เอ่อ ต้องไหลนะ ยังไงก็ต้องไหล ใครที่ชอบเกมแบบ ชอบเกมแนวแบบ เออ ต้องไหล ต้องทำ combo อย่างเงี้ย ลุงว่าเกมนี้ก็เหมาะนะ ดีกว่า Asgardian Rising ดีกว่า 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 เพราะอันนั้นมันบังคับแถวนะ ส่วนใหญ่ก็คือแม่งได้ใช้แค่ อี สาม แถวแรกเนี่ย ก็เอาเป็นว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด sub กันไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลย ใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปร่วมเล่นกันได้เลยนะครับ มีเกมให้เลือกเล่นมากมายเต็มไปหมด เล่นเกมมีสตินะครับทุกคน วันนี้ลุงไปแล้วเจอกันครับผม